This puny little child thinks he can be a villain.
I am pretty despicable.
Time to strike!
You better.
Mini Boss!
สวัสดีครับ PR Spirit กลับมาพบกับชุด Minions ภาค สอง จาก Happy Meal นะครับ วันนี้มาอีก สาม ตัวนะครับ อันนี้เลยนะครับ เจ้าบ๊อบใส่วิกนะครับ แล้วก็ อันนี้นะฮะ สีแดงนะครับ เป็นเหมือนรถนะฮะ และอันสุดท้ายก็จะเป็นรถจรวดของกรูนั่นเอง โอเค ทั้งสามแบบนี้เราจะมาพบกันในตอนนี้นะครับ ข้างในจะมีอะไรบ้าง เดี๋ยวไปดูกันเลย
Come anybody!
เอาล่ะแกะออกมาแล้วนะครับ สามแบบ มาเริ่มที่แบบแรกกันก่อนเลยนะครับ อันนี้เป็นเจ้าบ๊อบใส่วิกนะครับ นี่เป็นออกมาสาวๆนิดนึงนะฮะ ถือตุ๊กตา ตุ๊กตาหมีนะครับ แล้วก็มีวิกด้านหลังเป็นชุดสีชมพู วิธีการเล่นเจ้าบ๊อบนะครับ ก็คือล้อตัวนี้นะครับ สามารถเล่นได้นะฮะ แล้วก็เราก็กดที่หมีตัวนี้นะ ลองกดดูนะ นี่วิกก็จะเด้งขึ้นมาอย่างนี้นะครับ เล่นไปด้วย เล่นเด้งไปด้วยนะฮะ นี่ ก็ประมาณนี้ลองดูนะครับ ก็มันมีล้อก็วิ่งได้ แต่ถ้าถ้าวิ่งอย่างนี้เฉยๆมันก็จะผมวิกก็จะไม่กระดกนะฮะ แล้วก็วิ่งไป กดไปอย่างนี้นะครับ <laughs> น่ารักดีนะนะ วิกกระดกนะครับ แต่จริงๆเขาน่าจะทำเป็นล้อแล้วมันกระเด้งเองเนาะ ไม่น่าต้องไปจับมันนะครับ จะเป็นรถนะครับ อืม แล้วก็มีเครื่องเทอร์โบนะฮะ มีท่อนะครับ แล้วก็มีที่นั่งด้านหน้าเป็นคนขับ เป็นเจ้าวายร้ายทั้งทั้งห้าคนนะครับ แล้วก็จะมีอ๋อมีหกคนนะฮะ แล้วก็มีเควินอยู่ข้างหลังด้วยหนึ่งตัว นี่ เป็นรถสีแดงนะครับ น่าจะเร็วน่าดูเลย เวลาวิ่งจะเป็นยังไงนะ อ่ะวิ่งมาเลย ก็คือด้านหลังจะกระดกหมุนเอียงได้นะครับ นี่นี่นะ ดึกดิกดึกดิกด้านหลังนะฮะ นี่นะครับ ส่วนเจ้าวายร้ายทั้งหกคนนี้ที่จับตัวเควินไปนั้นจะเป็นใครยังไงบ้างก็ไปดูในโรงภาพยนตร์นะครับ ตัวสุดท้ายสำหรับวันนี้ก็คือกรูนั่นเอง มาพร้อมกับจรวดสีฟ้านะครับ เป็นรูปมอเตอร์ไซค์นะฮะ นี่ นี่หน้าของกรูเป็นอย่างนี้ครับ แล้วก็รถมอเตอร์ไซค์ของเขา มีท่อไอพ่นตรงนี้นะฮะ แล้วก็ เป็นอย่างนี้นะครับ ล้อหมุนฉิวเลย นี่ นี่ครับ อู้ ฮะ แล้วเพื่อจะเร่ง speed เขานะครับ เขาก็ให้สิ่งนี้มาด้วยนะฮะ เหมือนสัปดาห์ที่แล้วเลยก็เจ้าตัวที่เป็นเป็นกระทะนะครับ ตัวนี้ก็ใช้การดีดเหมือนกัน บีบตรงด้านนี้ที่เป็นขรุขระนี้นะครับ เวลาเล่นนะ โอเค ด้านหลังเห็นช่องตรงนี้ไหมครับ ที่เป็นรูปตัว ที เล็กๆนะ ก็ใส่ ให้ถูกด้านนะครับ เป็นรูปตัว ที นี่ได้ให้มันดังแกรกนะครับ ก็จะเป็นรูปร่างลักษณะนี้ เหมือนมีไฟอยู่ข้างหลังนะ โอเคแล้วเราบีบตรงนี้จะเกิดอะไรขึ้น บิวกรูวิ่งไปแล้วนะ <laughs> ด้วยความรวดเร็ว เดี๋ยวเรามาดูใหม่อีกรอบนึงนะ ดูซิว่ากรูจะไปได้เร็วแค่ไหนนะครับ มา โอ้โห ฉิวเลยนะครับ ต่างกับโซนิกเมื่อสัปดาห์ก่อนๆมากเลยนะฮะ เจ้ากรูตัวนี้ ผมว่าเขาทำหน้าสวยดีนะตัวนี้ เยี่ยมเลย ก็จบไปแล้วนะครับกับการรีวิว Happy Meal ชุด Minion สอง นะครับ ซื้อมาสะสมกันได้นะครับ ต้องรีบหน่อยนะ เพราะว่าของมีจำนวนจำกัดจริงๆ แล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้านะครับ ว่าอีก สาม ตัวจะเป็นตัวอะไรนะสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับ ฝากติดตามช่อง PR Spirits ด้วยนะครับ สวัสดีครับ